โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ Data Set ของ Solar Flare นะครับ หรือพายุสุริยะรายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะครับ มี 1 นายธีรพัฒน์ ฉันทนะยิ่ง 2 นายสันธี ศรีทอง และ 3 นาย Anon Jai-sue นะครับ วิชานี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา Information Technology and Innovation Management ครับบทนำเกี่ยวกับการปะทุของดวงอาทิตย์และบทบาทของ AI วัตถุประสงค์เพื่อเสนอแนวทางแก้ไขด้วย AI สำหรับการพยากรณ์การเกิดพายุสุริยะหรือ Solar Flare และการพยากรณ์สถานการณ์ความปลอดภัยสำหรับพายุสุริยะประเภท X-Class และประเภทอื่นๆ ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ What is solar flare? Solar flare คือพายุสุริยะหรือการระเบิดของรังสีแม่เหล็กบนผิวของดวงอาทิตย์ เกิดขึ้นเมื่อพลังงานแม่เหล็กที่สะสมอยู่ในบรรยากาศของดวงอาทิตย์ถูกปลดปล่อยอย่างฉับพลัน พลังงานที่ปล่อยออกมาจะสามารถใช้เลี้ยงดูโลกได้ทั้งใบ นานถึง 10 ล้านปี พลังงานมากมายขนาดนี้นะครับ จะสามารถส่งผลกระทบร้ายแรงต่อระบบดาวเทียม ระบบ GPS และระบบไฟฟ้าได้ และยังทำให้เกิดการหยุดชะงักของวิทยุและไฟฟ้าทั่วโลกได้ครับ บทนำเกี่ยวกับการปะทุของดวงอาทิตย์และบทบาทของ AI ทุกๆ 11 ปีดวงอาทิตย์จะเข้าสู่วัฏจักรที่เรียกว่า Solar Cycle ซึ่งจะมีผลกระทบต่อกิจกรรมบนดวงอาทิตย์ ในช่วงนี้ดวงดาวดวงอาทิตย์จะมีการเข้าสู่จุดสูงสุดเรียกว่า Solar Maximum ซึ่งทำให้เกิดจุดบนดวงอาทิตย์เป็นจำนวนมาก และพายุสุริยะจะรุนแรงขึ้น อีริกสันปี 2020 ปกติแล้วพายุสุริยะจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงได้แก่ อันดับที่ 1 ช่วงการเกิด Precursor 2 ช่วงพลังงานพุ่ง Impulsive 3 ช่วงสลายตัว Decline นะครับ พายุสุริยะเดินทางด้วยความเร็วแสง มันสามารถมาถึงโลกได้ภายในเพียง 8 นาทีหลังจากการตรวจสอบด้วยกล้องโทรทัศน์ ดังนั้นการพยากรณ์พายุสุริยะล่วงหน้าที่มีความรุนแรงระดับ X-Class โดยใช้ AI ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยจึงจำเป็นต่อมนุษย์บนโลกเพื่อลดความรุนแรงและความเสียหาย แหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ Source of Data ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษานี้นำมาจาก UCI Machine Learning Repository เป็นแหล่งข้อมูลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในงานวิจัยและงานศึกษาเกี่ยวกับ Machine Learning และก็ Data Science ก่อตั้งขึ้นในปี 1987 โดยมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย จุดประสงค์ของมันคือเป็นแหล่งเก็บข้อมูลมาตรฐานเพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถใช้ในการพัฒนาและทดสอบอัลกอริทึม Machine Learning นะครับ ชุดข้อมูลมี 2 ไฟล์นะครับ มีตัว Flare Data 1 and Flare Data 2 โดยข้อมูล Flare Data 2 เนี่ยมีการแก้ไขข้อผิดพลาดและเชื่อถือได้มากกว่า ชุดข้อมูลประกอบไปด้วยอะไรบ้าง Dataset Composition นะครับ Composition ชุดข้อมูลประกอบด้วย 13 คุณลักษณะเกี่ยวข้อง บนจุดของดวงอาทิตย์และพายุสุริยะ เพื่อให้สามารถประมวลผลเราจำเป็นต้องแปลงข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นตัวเลขโดย Ordinal Encoder เพื่อทำการแปลงดังกล่าว ก็เราจะจัดกลุ่ม class A B C D E F G H ให้เป็นตัวเลข 0 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ Largest Spot X R S A H K ให้เป็นตัวเลข 0 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ Spot Distribution X O I C ให้เป็น 0 1 2 3 นะครับ อย่าง Table ด้านข้างนะครับ Code of Class ก็เราก็จะแปลงเป็น A B C D E F G H อย่าง Activity ก็จะมี 2 Activity คือ 1 Reduce and Unchanged นะครับ เป็น 1 กับ 2 นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ข้อต่อไปนะครับ กระบวนการจัดการข้อมูลนะครับ Importing คือการนำเข้าข้อมูล ข้อ 2 Transforming นะครับ การแปลงข้อมูลเหล่านี้เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ ข้อ 3 Visualization นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยภาพ เพื่อทำความเข้าใจข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นในการวิเคราะห์และการหาค่า Variance Inflation Factor หรือ VIF เพื่อวัดค่า Multi Collinear นะครับ ระหว่างตัวแปรอิสระหรือไม่นะครับ กระบวนการจัดการข้อมูลข้อที่ 4 นะครับ ขั้นตอนการนิยามนะครับ defining state ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ขั้นตอนการ compiling state นะครับ ก็จะมี loss function ใช้ในการหาค่าความผิดพลาดของ error และก็การสูญเสียในกระบวนการเรียนรู้ optimization ใช้เพื่อหา ความผิดพลาด error แล้วก็การสูญเสีย loss ในกระบวนการเรียนรู้ Metric นิยามเกณฑ์ในการวัดผลโมเดลที่เราสร้างขึ้นมาว่ามีประสิทธิภาพเพียงใดนะครับ กระบวนจัดการความรู้ต่อนะครับ ข้อที่ 6 มันจะเป็นการ fitting นะครับ การ fitting คือการฝึกโมเดลของเราให้เข้ากับข้อมูล นั้นทำได้ โดยการใช้ฟังก์ชัน model.fit นะครับ ข้อ 7 การประเมินความแม่นยำของโมเดล evaluation เพื่อที่จะเลือกโมเดลที่ดีที่สุด เราจำเป็นต้องประเมินความแม่นยำของโมเดลโดยผ่านฟังก์ชัน model.evaluate นะครับ หลังจากทุกๆการทดลองเราจะทำการตรวจสอบโมเดลใหม่ ว่ามีความแม่นยำสูงมากกว่าโมเดลที่เราบันทึกไว้หรือไม่ หากไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะทำการแทนที่โมเดลเก่า ด้วยโมเดลใหม่สำหรับการบันทึกไว้ในฟังก์ชันนะครับ ต่อไปเป็นเทคนิคที่ใช้ในการจัดการวิเคราะห์ข้อมูลและการสร้างแบบจำลองนะครับ ข้อที่ 1 การจัดการกับข้อมูลที่หายไป โดยเราจะใช้ข้อมูลที่ไม่มีหัวข้อ จึงได้เพิ่มหัวข้อให้สะดวกในการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อที่ 2 การเปลี่ยนแปลงรูปแบบของข้อมูลระดับคลาสระดับความใหญ่ หรือการกระจายตัวที่เป็นตัวอักษรให้เป็นตัวเลข และสร้างเป็นคอลัมน์เพิ่มที่รวมค่าของลำดับชั้นของพายุสุริยะเพื่อการหาแนวโน้มของการเกิดพายุ ข้อที่ 3 เรามีการใช้ Power BI ในการวิเคราะห์เพื่อให้เห็นเทรนด์และก็เข้าใจว่าตัวแปรไหนที่มีผลกระทบมากที่สุด และเราเลือกใช้ตัว Python เพื่อหาความสัมพันธ์ของแต่ละปัจจัยอิสระ โดยทำออกมาให้เห็นภาพความแตกต่างนะครับ ข้อที่ 4 เรามีการแบ่งชุดทดสอบที่มีขนาดระหว่าง 10-20% และใช้แบบจำลอง Keras ซึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งของการพยากรณ์แบบ Deep Neural Network นะครับ สรุปสุดท้ายการวิเคราะห์และก็ประเมินผลประสิทธิภาพของโมเดลนะครับ จากที่เราฝึกโมเดลในการพยากรณ์พายุสุริยะ X Class เราได้ความแม่นยำเกิน 99% ถึงแม้ดูเหมือนว่าผลลัพธ์นี้จะดีมาก แต่เมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลเราจะพบปัญหาที่ชัดเจน ข้อมูลของเราไม่มีกรณีตัวอย่างของการเกิดพายุสุริยะ X Class มากพอนะครับ เนื่องจากพายุสุริยะ X Class เกิดขึ้นค่อนข้างน้อยมากนะครับ ดังนั้นโมเดลของเราสามารถพยากรณ์ว่าไม่มีพายุสุริยะ X Class เกิดขึ้น จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราตัดสินใจเพิ่มการพยากรณ์คลาสเพิ่มเติม ซึ่งทำให้ผลลัพธ์มันสมจริงมากขึ้นนะครับ โดยมีความแม่นยำสูงถึง 80-90% ข้อสรุปและข้อเสนอแนะสำหรับ งาน วิจัยในอนาคตต่อไปนะครับ ปัญหาหลักที่เราพบในงาน วิจัยที่เกี่ยวข้องกับชุดข้อมูล ข้อมูลที่รวบรวมนั้นค่อนข้างเก่าตั้งแต่ 1 มีนาปี 1989 นะครับ ซึ่งหมายความว่าข้อมูลอายุนี้มีประมาณเกือบ 30 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อพิจารณาถึงเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีความแม่นยำเท่ากับเทคโนโลยีที่เราสามารถใช้ได้ในสมัยปัจจุบันนะครับ ดังนั้นอนาคตเราต้องการศึกษาชุดข้อมูลนั้น ที่ทันสมัยมาก และมีความแม่นยำมากขึ้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีความถูกต้องมากขึ้นครับ กลุ่มของกระผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ